สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Finsight AI Podcast ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังโลกธุรกิจ และเทคโนโลยีในมุมมองใหม่ๆครับ ผม TO ครับ
สวัสดีค่ะ มินตราค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะพี่ทีโอ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมกระเป๋าแบรนด์เนมบางรุ่น นาฬิกาหรูบางเรือน ถึงไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆ ต่อให้เรามีเงินพร้อมจ่ายก็ตาม
นั่นสิครับ เหมือนกับว่ายิ่งแพง ยิ่งหายาก ก็ยิ่งเป็นที่ต้องการ วันนี้เราเลยจะมาไขคำตอบกันในหัวข้อทำไมแบรนด์หรูถึงไม่ขายให้ทุกคนครับ
จริงๆ แล้วเรื่องนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่แยบยลของแบรนด์หรูเลยนะคะ พี่ทีโอ เขาไม่ได้ตั้งใจจะกีดกันลูกค้า แต่เป็นการเลือกลูกค้าเพื่อสร้างคุณค่าและรักษาภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้คงอยู่ตลอดไปมากกว่าค่ะ
ใช่เลยครับมินตรา หลักการสำคัญที่แบรนด์หรูใช้ก็คือความขาดแคลนหรือ scarcity นั่นเองครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าใครๆก็สามารถเดินเข้าไปซื้อ Hermes Birkin ได้จากช็อป คุณค่าของกระเป๋าใบละหลายแสนหรือว่าหลายล้านจะยังเหมือนเดิมไหมครับ
ไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ความพิเศษของมันจะหายไปทันที แบรนด์หรูจึงใช้วิธีควบคุมจำนวนการผลิตอย่างเข้มงวด ผลิตออกมาในจำนวนจำกัด หรือที่เรียกว่า limited edition เพื่อทำให้สินค้าของพวกเขากลายเป็นของหายาก และเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เสมอค่ะ
นอกจากเรื่องจำนวนแล้ว การเข้าถึงก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญครับ แบรนด์หรูมักจะเลือกช่องทางการจัดจำหน่ายของตัวเองอย่างพิถีพิถัน ส่วนใหญ่จะขายผ่านบูติกของตัวเองโดยตรง หรือตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับเลือกเพียงไม่กี่รายเท่านั้นครับ เพื่อควบคุมประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับให้เป็นไปตามมาตรฐานสูงสุดครับ
ใช่เลยค่ะ ประสบการณ์ในร้านนี่สำคัญมาก ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าไป พนักงานที่ถูกฝึกมาอย่างดี การตกแต่งร้านที่หรูหรา บรรยากาศโดยรวม ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความรู้สึกพิเศษ และความ Exclusive ให้กับลูกค้า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หาไม่ได้จากการซื้อของออนไลน์ทั่วไปนะคะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ การสร้างเรื่องราวหรือ storytelling ครับ สินค้าหรูทุกชิ้นไม่ได้มีดีแค่คุณภาพวัสดุหรือดีไซน์ที่สวยงาม แต่มันมีประวัติศาสตร์ มีเรื่องราว มีปรัชญาของแบรนด์ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างมูลค่าทางอารมณ์ให้กับสินค้า และทำให้ลูกค้ารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ครอบครองครับ
เหมือนอย่างนาฬิกา Patek Philippe ที่มีสโลแกนว่า "You never actually own a Patek Philippe. You merely look after it for the next generation." แค่สโลแกนก็บอกแล้วว่านี่ไม่ใช่แค่นาฬิกา แต่เป็นมรดกที่ส่งต่อกันได้ เป็นการลงทุนระยะยาว ซึ่งแนวคิดแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้แบรนด์เหล่านี้แตกต่าง
ถูกต้องครับ ดังนั้นการที่แบรนด์หรูไม่ได้ขายสินค้าให้ทุกคน จึงไม่ใช่เรื่องของการหยิ่งหรือเลือกปฏิบัติ แต่เป็นกลยุทธ์ในการสร้างและรักษาคุณค่าของแบรนด์เอาไว้ พวกเขาต้องการให้แน่ใจว่าลูกค้าที่ได้ครอบครองสินค้า คือคนที่เข้าใจและเห็นคุณค่าในตัวแบรนด์อย่างแท้จริงครับ
และการทำแบบนี้ยังช่วยป้องกันปัญหาภาพลักษณ์ของแบรนด์เสียหาย จากการถูกนำไปขายต่อในตลาดรอง หรือในการเกิดของปลอมระบาดอีกด้วยค่ะ
สรุปแล้วการที่แบรนด์หรูไม่ขายให้ทุกคน ก็เพราะพวกเขาไม่ได้ขายแค่สินค้า แต่ขายคุณค่า ประสบการณ์ และความพิเศษ การจำกัดจำนวน การควบคุมช่องทางจำหน่าย และการสร้างเรื่องราว ทั้งหมดนี้คือจิ๊กซอว์ที่ประกอบกันขึ้นมา เพื่อสร้างโลกของความหรูหราที่ทุกคนใฝ่ฝันถึง แต่มีเพียงไม่กี่คนที่จะได้สัมผัสครับ
เพราะฉะนั้นครั้งหน้าที่เราเห็นคนรอคิว ซื้อของแบรนด์เนมยาวเหยียด หรือสินค้าบางชิ้นที่ต้องรอคิวจองกันข้ามปี ก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเกมการตลาดที่แบรนด์หรูเขาได้วางแผนเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ Finsight AI Podcast ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกของแบรนด์หรูกันมากขึ้นนะครับ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ